อรุณสวัสดิ์ยามเช้ามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันกับอ๊ายเซียงบ่าวไทบ้านครับผมเนี่ย ตำแจ่วปลาร้าหอมๆ กับนึ่งปลาครับ ปลานิลใหญ่นะ คำแรกแหกหมาน บ่ต้องเว้าหลาย จ้ำแจ่วเป๊ะๆ อ่ะ แจ่วแซ่บ ตำเอง เอาได้มาชิมฝีมือนี่ว่าติดใจเลย โอเค ครับ